กฎเลข 3 นะคะ ที่จะทำให้คุณสำเร็จ 30 เท่าตลอดทั้งปี คุณรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยชีวิตเราเนี่ยเราตัดสินใจอะไรได้ไม่กี่อย่าง เพราะฉะนั้นข้อที่1นะให้คุณตื่นก่อนปกติที่คุณตื่นอะ30 นาที คือคุณจะตื่นกี่โมงนี่นะไม่รู้แหละ แต่ขอเร็วขึ้น 30 นาที ข้อที่ 2 คุณต้อง list มาหน่อยว่า คุณจะทำอะไรบ้างในวันนั้น มีกี่เรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจ สมมุติว่าคุณเขียนมาเลยเป็น 10 อย่าง ข้อที่ 3 คุณต้องเลือกแค่ 3 เรื่องเท่านั้นที่คุณจะตัดสินใจที่คุณจะทำและลุยแบบเต็มที่แค่ 3 เรื่องนะ คุณจะเขียนมา 30 เรื่องหรืออะไรก็แล้ว แต่นิดหน่อยขอแค่ 3 เรื่อง คุณต้องตัดสินใจ 3 เรื่อง คนส่วนใหญ่นะที่ไม่ค่อยสำเร็จเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบตัดสินใจ เขากลัวการได้รับผิดชอบหลังจากการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นคุณต้องฝึกไว้เลยคือคุณตัดสินใจแค่ 3 เรื่องเท่านั้นต่อวัน เพราะเรื่องนั้นมันจะ powerful มาก เรื่องนี้จาก Brian Tracy นะนักวิทยากรนักพูดระดับโลกเลย เขาบอกให้คุณตัดสินใจ 3 เรื่องต่อวัน เพื่อให้คุณได้ผลลัพธ์ 90%ต่อวัน แล้วทำแค่นี้ทุกๆวันทำแค่นี้ฝึกตัดสินใจ แล้วตัดสินใจเฉพาะเรื่องสำคัญ แล้วคุณจะรู้เลยว่ามันประหยัดเวลาชีวิตไปเยอะมากหลายคนที่ตัดสินใจไม่ได้เนี่ยเพราะเขาไม่กล้าที่จะตัดสินใจ แค่นั้นเองฝึกการตัดสินใจเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในชีวิต เพราะถ้าคุณจะสำเร็จคุณต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ในชีวิตเท่านั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ